แฟนเก่าคนคุยเก่าที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้เวียนกลับมาคบมาพูดมาคุยกันอีกครั้งไหมอ่าสวัสดีนะคะ ทุกๆคนมาพบกับแม่หมอจ้ะในคลิปแบบ random คลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรแบบนี้เนาะเออซึ่งซึ่งแบบหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบอยากรู้เนาะเอออยากรู้อยากให้จะให้แม่หมอทำเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะอ่ะวันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาทำให้อีกนะคะ ให้ทุกๆคนได้เล่นได้ทำนายกันนะคะ มาดูกันเลยจ้าให้คุณอธิษฐานนึกถึงคนที่คุณอยากจะถามถึงนะคะ คนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วเนาะแฟนเก่าคนคุยเก่านะคะ ดูซิว่าคุณและเขาเนี่ยยังจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เวียนกลับมาเอ่อมีโอกาสได้คบได้พูดได้คุยกันอีกครั้งไหมอ่ะใบแรกนะคะ Two of Wands นะคะสองไม้นั่นเองจ้า และอะไรอีก The Death ค่ะว้าวมี The Death นะและอะไรอีกคะ The Hangman จ้า อะไรเอ่ย Seven of Wands นะคะ เอ่อเจ็ดไม้ และอะไร Queen of Swords นะคะ สุดท้ายใต้สำรับเป็นอะไรคะ ใต้สำรับนะคะ เป็น Queen of Wands นะคะ เป็นอ่ะนี่นะคะ เป็นภาพแบบนี้เลยนะ เออ ให้ดูตามภาพเอาก็ได้นะคะ เป็นราชินี ถือไม้สำรับสำรับนี้นี่เขาจะแบบหน้าตาเขาก็จะไม่ค่อยเหมือนในไพ่มาตรฐานเท่าไหร่นะจ๊ะ มา เรามาตีความไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณและเขานะคะยังคงมีโอกาสที่เหมือนจะได้กลับมา มาพูด เอ่อ ได้กลับมาคบมาพูดมาคุยกันไหมอืม เอ่อ มีความรู้สึกว่า ว่าไม่คุณและเขาเนาะ เอ่อ ถามว่ามีการยังยังคง ยังคงนึกถึงยังคงคำนึงหาอะไรแบบนี้ไหมนะคะ แม่หมอมองว่ามีนะ มีแต่ว่าความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ เออยังไงอะมันมันไปในจุดที่เหมือนกับว่าไม่ไม่ยากดีกว่ายากที่จะยากที่จะสามารถทำให้มันบรรจบทำให้มันแบบกลับมาไอเนี่ยได้เหมือนเดิมมากลับกลับมาเข้าที่เข้าทางกลับมาบรรจบกลับมาให้ดีกันได้เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะถามว่ายังคิดถึงนึกถึงกันไหมแม่หมอว่ายังคิดถึงถึงแต่แบบด้วยเรื่องราวหรืออะไรต่างๆเนาะที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาที่ทำให้จบกันไปอะไรเงี้ยมันมันยากยิ่งเหลือเกินนะที่จะทำให้กลับมาให้ความสัมพันธ์เป็นแบบเดิมอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนกับทำนองว่าเออเขาเนี่ยนะเขาเนี่ยอาจจะมีความคิดที่แบบว่าเออมันมันถึงทางตันและมันมันก็คงดีและที่แบบที่แบบว่าความสัมพันธ์นี่มันอาจจะต้องเอ่อที่มันต้องแบบว่าลงลงท้ายด้วยกันแยกทางลงท้ายด้วยกันนิ่งหรือลงท้ายด้วยกันจบถ้ากลับมาอีกมันเหมือนมันเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าคุณและเขาเนี่ยนะอาจจะมีการปรับตัวพยายามที่จะปรับตัวกันมาอยู่หลายครั้งแล้ว จนมันเหมือนเหนื่อยเหนื่อยเลยในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแล้วมันแบบถ้าจะให้กลับมาเป็นแบบเดิมอีกมันก็เหมือนไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะเออมันเหมือนไม่ไหวมันยากเหลือเกินอะไรเงี้ยที่จะให้กลับมาเพราะฉะนั้นนะคะมีมากสุดที่แม่หมอเห็นตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นความทรงจำแล้วก็การคอยแอบมองแอบส่องกันละกันอยู่ทางโซเชียลหรือคอยฟังข่าวคราวกันนะคะว่าเออใครเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าของของกันละกันว่าเออตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้างชีวิตเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยเท่านั้นนะคะอืมแล้วแล้วแล้วเหมือนกับว่าเขาก็คิดว่ามันมันอาจจะไม่ได้มีแค่เขาที่คิดก็ได้อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่คิดเหมือนกันว่าเออการที่มันลงท้ายแบบเนี้ยมันมันน่าจะดีอ่ะเหมือนเหมือนดีที่สุดสำหรับเราและสำหรับเราทั้งคู่และอะไรเงี้ยการจะแบบถือถึงถึงต่อให้มาเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยก็กลัวว่าสุดท้ายมันจะจบแบบเดิมมันจะเหนื่อยแล้วมันจะเป็นแบบเดิมอีกอะไรอย่างนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นมันมันน่าจะถึงทางตันแล้วอ่ะก็ต้องสรุปเลยนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะก็คือเอ่อยากเป็นการยากที่จะให้กลับมาแม่หมอว่าไอ้ความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วแหละอืมต่อให้กลับมานะคะต่อให้อะต่อให้ตอนนี้คุณและเขาห่างกันแล้วคุณยังมีความคำนึงหายังคงมีความนึกถึงคิดถึงกันแต่แต่ต่อให้กลับมาแม่หมอว่ามันก็จะไม่เหมือนเดิมคือความรู้สึกมันอาจจะลดน้อยลง มันมันเป็นไปด้วยตัวของมันเองค่ะมันเป็นไปด้วยความเหนื่อยความเอ่อล้าในความสัมพันธ์ความที่แบบว่าเออเรายอมรับและเราเรายอมรับแล้วที่มันเป็นอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นการยากอะที่ที่ถึงให้กลับมาแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็มันมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันอาจจะแบบ ไม่สามารถเป็นได้ดีกว่าเดิมและอะไรเงี้ยการจบสำหรับพวกคุณมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีกว่านั่นเองค่ะเออนะเพราะฉะนั้นคำตอบสำหรับหัวข้อนี้นะก็คือเออน้อยอ่ะเป็นเป็นไปได้น้อยนะคะแนวโน้มที่จะได้เวียนกลับมาหากันใหม่อะไรแบบนี้ค่อนข้างยากแล้วกันค่ะหรือว่าแทบจะไม่มีเลยเอออะโอเคเป็นยังไงกันบ้างคะก็ เอ่อรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะไม่อินไม่ซีเรียสนะจ๊ะก็ไปดูในความเป็นจริงประกอบเอานะคะใดๆคืออย่าเพิ่งเชื่อคลิปอย่าเพิ่งเชื่อแม่หมอหมดนะเราก็ไปดูฟังเป็นแนวทาง guideline ลองไปสำรวจจิตใจตัวเองดูนะคะสำรวจแล้วเราคิดว่าเออถ้ากลับมาแล้วมันเป็นแบบแบบที่แม่หมอพูดไหมเป็นแบบที่ดูคลิปไปไหมเรื่องราวจะจบแบบเดิมไม่อะไรยังไงก็ลองไปเออไปไปแบบเหมือนสำรวจอะสำรวจจิตใจตัวเองไปทบทวนอะไรต่างๆแล้วกันนะคะหรือว่าคิดว่าเออ แบบเนี้ยใช่แล้วแหละดูคลิปแล้วมันก็ค่อนข้างจริงนะแม่หมอถ้ากลับมาก็เหนื่อยอะไรเงี้ยมันควรจะจบแบบนี้อะไรนะคะก็ว่ากันไปแล้วแล้วแต่ของเหตุการณ์ของแต่ละคนนะจ๊ะสถานการณ์ของแต่ละคนละกันอ่ะส่วนใครนะจ๊ะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะอยากถามอะไรเพิ่มเติมชมคลิปแล้วไม่มั่นใจเลยแม่หมอขอขอแบบ confirm ขอเจาะอีกครั้งหนึ่งได้ไหมในพลังงานส่วนตัวว่าจะเป็นเหมือนที่ดูคลิปไปไหมอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็ได้จ้ะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะก็มาพูดมาคุยกันได้อันนั้นก็จะแบบเปอร์เซ็นต์ความตรงอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะมีมากกว่าการดูคลิปแบบนี้อยู่แล้วล่ะค่ะมันก็เพราะว่ามันเป็นพลังงานของเราคนเดียวเนาะใครใครสนใจใครไว้ใจกันนะคะอยากมาพูดคุยอยากปรึกษาอะไรนะคะก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ก็เท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย